ทุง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 
<laughs> ตัวอะไรอีกเนี่ย ตัวอะไรอีกครับ
ชุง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 ซาฮูระ
โอ้โหอะไรอีก เสียงมันร้องยังไงนะ
ชุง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 ซาฮูระ
<laughs> ไอตัวนี้เหรอ
ใช่
โอ้โห เสียงมันดังแบบนี้เหรอ โอ้โห
ใช่ครับ
อ้าวแล้วตัวนี้อ่ะ อ๋อ ฉลามก็มี
ใช่
โอ้โห นี่อ่ะ ไอ้ทุ่งทุ่งทุ่งนั่นเหรอ
ตัวนี้ชื่อว่าตาลาเล่โรตาลาล่ะ
ฮะ
ตาลาเล่โรตาลาล่า
โอ้โห ชื่อ อันนี้ล่ะ
อันนี้ก็ชุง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 ซาฮูระ
โอ้โหทุ่ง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 นะครับผมก็จะมีสองรุ่นนะครับ ที่พ่อเปาสั่งมาให้น้องโชกุนก็จะมีเป็นพวงกุญแจ นี่สองตัวแบบนี้เลยนะครับ สั่งมาลองดูสองรุ่นก่อนนะครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวโมเดลนะครับตรงที่สามารถตั้งได้แบบนี้อ่ะขอเสียงอีกหนึ่งรอบ
ชุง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 ซาฮูระ
<laughs>